สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีกันเบิดทุกคู่ทุกคนเลยเนาะมื้อนี้วันที่ 10 เดือน 9 2064 เนาะจะมาลงแนวทางฮานอยเนาะลาวสตาร์ลาวสามัคคีเนาะดาวโจร VIP พี่น้องเฮาเนาะถือว่าจะมาลงกันเลยพี่น้องเฮาเนาะเพื่อเป็นการบ่ช้าเสียเวลาเนาะกลับไปเอากันเลย ก่อนจะไปเอาแนวทางพี่น้องอย่าลืมกด ไลค์เนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เด้อคนละ1ไลค์พี่น้องถ้าผู้ใดที่สนใจผลงานกดติดตามไว้เลยเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมทาง YouTube เนาะก็ขอขอบใจหลายๆพี่น้องเฮาไปเอากันเลย
เฮามาเอากันเลยเนาะ วันที่ 10 เดือน 9 2014 ลาวสตาร์มื้อนี้เนาะ ให้เด่นไปที่ 6 กับ 5 เรียงให้ไป 8 9 1 2 เนาะจับใส่ง่าย 6 5 6 8 6 9 6 1 6 2 5 8 5 9 5 1 5 2 ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้เนาะเจาะจับไม่ให้มี 68 เน้นไปที่ 68 เน้นไปที่ 61 เนาะแล้วก็มี 69 65 เนาะ พี่น้องสามารถสลับจับใส่เองได้เลยมี 89 81 82 91 92 12 แล้วแต่พี่น้องชอบเลยเนาะทีนี้เลข 3 ตัวเนาะลืมลงให้เนาะเลข 3 ตัวจะให้ไป 0 6 8 0 6 1ตามนี้เนาะเลข 3 ตัวบนล่างเด้อเลข 2 ตัวซื้อบนซื้อล่างเนาะลาวสตาร์งวดประจำวันที่ 10 เดือน 9 วันนี้ขอให้เฮงๆเด้อ อ่ะเฮาไปต่อกันเลย ต่อกันที่ ลาวสามัคคีงวดประจำวันที่ 10 เดือน 9 2064เนาะลาวสามัคคีเนาะให้เด่น 3 ตัวเนาะเด่นไปที่ 4 3 2 เรียงให้ไป 6 7 9 เนาะจับใส่ยังไงนี่ 4 3 4 2 3 2 แล้วแต่พี่น้องชอบเนาะ แล้วก็มี 4 6 4 7 4 9 3 6 3 7 3 9 2 6 2 7 2 9 ถ้าใครไม่ชอบ เลขเด่นเนาะเอาเลขเรียงจับใส่กันได้มี 6 7 6 9 7 9 เนาะผมเจาะจับให้ตามนี้เนาะ4 6 4 7 4 9 3 6 3 7 3 9 2 6 2 7 2 9 เน้นไปที่ 37 กับ 27 เนาะบนล่างเลยเนาะลาวสามัคคีงวดประจำวันที่ 10 เดือน 9 ขอให้เฮงๆจ้า อ่ะเราไปต่อกันเลย ต่อกันที่ ดาวโจรวันที่ 10 เนาะวันนี้วันที่ 10 กับวันที่ 11 เนาะ วันที่ 11 วันที่ 10 จะเป็นเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีวันนี้เนาะ วันที่ 11 จะเป็นเวลาตี 3:05 นาทีเนาะ ดาวโจร VIP มี 2 เวลาเนาะ ให้เด่นไปที่ 2 กับ 3 ลูดเนาะ ผมเจาะจับให้ 5 2 3 ตัวให้ไป 7 5 2 ย้ำว่าถ้ารูด 2 รูดไปกลับ รูดยังไงรูดตรงๆรูดไปกลับเนาะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ไปกลับด้วยเนาะบนล่างทั้ง2เวลาเลย แต่ถ้ารูด 3 ย้ำว่ารูดตรงๆไม่ต้องกลับเนาะ30 31 32 33 34 35 36 37 38 39เนาะรูดตรงๆรูด3เนาะผมเจาะจับให้ตามนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องก็สามารถไปรูดเอาได้เลยเนาะถ้ามันออกเวลาเที่ยงคืนแล้วก็ไม่ต้องต่อเนาะแต่ถ้ายังไม่ออกเวลาเที่ยงคืนก็ให้ต่อตี 3:05 น.เนาะบนล่างเลยเนาะขอให้เฮงๆจ้าดาวโจร VIP วันที่10วันที่11เด้อ2เวลาขอให้เฮงเด้อ เอาไปต่อกันเลย ต่อกันที่ฮานอยเวียดนามอันเดียวกันเนาะฮานอยวันที่10เดือน9 2064ฮานอย4รอบเนาะมี4โมง5โมง6โมง7โมงเนาะ ให้เด่นไปที่8กับ7เนาะเรียงให้ไป0 1 2 3 4เนาะ จับใส่8 7 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4เนาะถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี0 1 0 2 0 3 0 4 1 2 1 3 1 4 2 3 2 4 3 4แล้วแต่พี่น้องชอบเลยเนาะผมเจาะจับให้มี4หางพอผมชอบตามนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เนาะผมเน้นไปที่70กับ71เนาะแล้วก็มี7281เนาะเลข3ตัวให้ไปตามนี้เนาะเน้นไปที่8 2 3 8 2 4เนาะเลข3ตัวนี้ทำออกมาได้เลข3ตัว อันนี้สูตรเทียบเนาะสูตรเทียบก็สำคัญเหมือนกันสูตรเทียบทำออกมาได้1 0 2 4 5 6เนาะอันนี้มี 0มี1มี2มี4เนาะ0 1 0 2เป็นไปได้1 2เป็นไปได้2 1 4ก็เป็นไปได้2 4ก็เป็นไปได้เนาะถ้าใครชอบก็เอาตามนั้นเนาะทั้ง4เวลาขอให้เฮงจ้าฮานอยวันที่10เดือน9 2004ขอให้เฮงเด้อ
ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อขอขอบมกขอขอบใจหลายๆผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอขอบมกขอขอบใจหลายๆขอให้เฮงๆวันที่10เดือน9 2004มื้อนี้ขอให้เฮงจ้าสบายดีพี่น้อง สบายดี